สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐานขบรม,มดาท่านพุทธบริษัทศึกษาการมาครบแล้วทุกอย่างคือหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สอง กรรมฐานสี่สิบศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมาถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้เพระอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอประทานอภัย อย่าคิดว่าผมโอดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้อดแต่ถ้าว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งประการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานเรื่องสองระการคือมหาปฏิปฐานนสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่ แต่ได้ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้างสอนกันครบแบบนี้ทำไมยังสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมเดพระบรมครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่าง ความจริงคําสอนนี้สอนให้ปฏิบัติตามสอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของบรรดาท่านพุทตรบริษัทและประโยคาวจรทั้งหลายเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบท้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้าโดยคนบางท่าน ศึกษามาอย่างใดอย่างหนึง่งและเราก็ศึกษาดโดยเฉพาะในน้อย,อยไม่ครบถ้วนถ้าหากว่าเขาปฏิบัติแจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้ <c oughs> <c oughs> เอาการปฏิบัตรเริเพื่อกรรมฐานจะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้น,นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ําภาษีเจริญ ท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้แต่พวกกนณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสัมมาระหังของฉันน่ะดีกว่าพุทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจะบางท่านก็บอกว่าพุทโธก็ดีสัมมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั่นหลเป็นผู้รับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่สื่อสารไม่สื่อสารกันให้ครบเราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดกันฝ่ายหนึ่งถ้าเราสื่อสารกันให้ครบจริงๆก็เห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบและแบบอื่นก็ไม่มีใครผิด <c oughs> ทั้งนี้พอะไรเพราะว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรมฐานสัมมาหังดูในทิวีโสบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรมฐานยุบหนอพองหนอเอาคำเฉพาะคำมายุบหนอพองหนออันนี้เป็นอนาปานุสติกรมฐานแต่รมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้ สำหรับที่วัดปากน้ำหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถือสายครบราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้วดวงแก้วในอกนี่มันไม่มีสอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟัง ความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสงสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินมันก็ชัดยุ่งก็เลยไปเบ่งกันว่ากสินเป็นของวิเศษกว่าของกว่าของอื่นแต่ความจริงกรรมาฐานทุกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณรแ่อการ หรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐานสี่สิบไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐานสูตรความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่สิบย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนี่การศึกษาถ้าหากเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ นอยยังนี้น่าสลดใจนี่จึงให้การศึกษาให้ท่านหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยใช้ที่บาทสีคือฉันทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโลภความโลภเอราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง การแนะนําในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจะนําเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบสี่สิบปี ท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ <c oughs> อาเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขาแล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วกายของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่าน ไม่ได้ประกาศแต่วไม่ไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่ประพฤทธปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนา จริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านหลายไม่ลืมมาหาปฏิปฐานนนสไม่ลืมกรรมฐา,านสี่สิทท่านท้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ถ้ว่าสําหรับวันนี้ก็ <c oughs> จะไม่ขอนําอะไรมาพูดมากเพราะว่าการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วแล้วข้อปลียย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชิน แ้วผมเองก็มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าท่านพระโยคาววจรทั้งหลายในสำนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน <c oughs> ที่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเดยกันที่มีอารมใจดีที่พ่งกล่าวว่ามีอารม์ใจดีก็เพราะมีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศ มุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเยียบาดที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเสื่อนหน้าของโมหะเป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเรา ที่สุดสยายในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี้ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่ผมบอกว่ามีอยู่มากก็บพราะมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ในเวลานี้ก็มีมากอย่างเยือกเย็นเพื่อหนัดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งมีสุสมันในนุมาสุุมาสิกา ท่างก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเยน็นว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความลโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมีอยู่มากทําตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแส แต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมว่าด,าดีส่วนใหญ่นักปฏิบัติของเรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงแต่ได้ว่าอย่าทาน,นงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละกรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกจะว่าความประมาท ขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอิธิบาทสี่ให้ครบถ้วนมีจรณะสิบห้าครบถ้วนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้มีบารมีสิบครบถ้วนเท่านี้ก็เหลือแล้ว ถ้าครบเสร็จแล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเธอติาาท h าา a r เทเยอิยานในเพศที่ลักษณะการมาคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะย,ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มีที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงได้เพียงรับฟังไว้เฉย ดีไม่ดีก็จําไว้เอาไว้เป็นเครื่องค่มขู่คนอื่นถ้านงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรกดังนั้นท่านนันไลเมื่อไปฟังมาแล้ว ศึกษามาแล้วก็องจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของบรรดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> ว่ารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิต มันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสนาอย่างน่าชมขอบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มสำหรับผู้เราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสนับมาก ผมจะขอนำตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกิจเนื่องในโรกีวิสัยมาก่ต่ะว,ว่าเธอผู้นัน้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษบุคคลคนนี้ก็คือรัชนี ซึ่งมีอายุเพียง25ปีรับคำสอนของผมจากี่กรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่นก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุดแล้วก็ไปได้แบบแจ่มใส สามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตอนได้ทันทีในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยิธิเช่นเข้าไปในจุดสูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์หัวเธอก็ถอยหลังออกตั้งอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดียวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ห่องใส เด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่นกล่าเป็นฝ่ายธุรการมีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่เห็ถือว่าวดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมายุโน,โนยิธิได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีกําลังมีสามีมีหมดเล็กๆสองคนนอกจากโมโนยิธีแล้วกําลังใจด้านมีปัสนายานของเธอก็แจ่มใสามากนี่เธอทําได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีพัญญามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแล้วยิ่งสตรีที่มีบุตทกำลังเล็กๆล,ลูกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ประรบเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุยกันในเพนแล้วผมก็พยายามอธิบายถึงความเป็นมาแก่คนทุกคนทิ้งจริยาแห่งการปฏิบัติเทีฟังไปฟังมาเที่็ร้องไห้ถามว่าร้องไห้ทำไมเด็กก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ ग, เราโกรธใครเธอบอกก็ไม่ได้โกรธถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เธอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์มีความเบื่อหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม่มีไม่ห่วงเธอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูกแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้ติดอะไรทั้งหมด ไม่มีความต้องการแม้แต่ลูกสำหรับท่านที่เป็นพระเป็นขระพูชายถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีดูที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามนี่ท่านมีความรักมาก ยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิตแต่ว่าเด็กเพียงแค่อายุ25ปีมีลูกเล็กๆอย่างราชนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบกิตเพื่อรมของความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกกีวิสัยเพื่อนโลกเป็นทุกข์ อารมณ์นี้มันเกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทายานแต่หากว่าเราจะเ,เรียงลำดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูกเพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กำลังศึกษา ว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพพาญาณในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กําลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารุปเปขายานเมื่อถึงสังขารุปเปขายานคือวางเฉยในขันห้าได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโลมิกยานอนุโลมในอิรยัจ์ เมื่อใช้อย่างนี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพิทาย,ยานของราชนีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรภูยานเมื่อเข้าถึงโคตรภูยานแล้วก็ยังไม่เท่าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูด <c oughs> ตัดต่อไปอีกจึงจะมีความหมดความไหลในลูกถึงเล็กๆเ,เสียได้ยันหาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่า เด็กเพียงแค่ยุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำมีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่งขึ้นเชา้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาหารให้สามีหาหารให้ตัวหาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้าน แล้วก็ต้องรีบไปทํางานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทํางานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ํากว่าตนมีฐานะต่ำกว่าตนเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ต้องพาวักปวนในการเลี้ยงลูกครัการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกัน ภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ทำไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้ารายะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอธิบาตสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจในการส่งสินให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณของพระพุทธธรรมประสงค์ และครูบาอาจารย์วิดามันดาเนื้อท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจกึกระทั่งได้มโนมยิทธิสามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จำกัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบ แล้วก็สาม,มารถพิสูจน์จิตของตนเองได้อยู่เสมอและแก้ไขอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนี่นมันเร็วสามขึ้นมานี่เป็นอะไรฉันทะในที่บาทสี่เธอครบเพราะความพอใจวิทยะมีความเพียรบากบั่นไม่ทอ้อถอยจิตตะสนใจอยู่เป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสาม,มารถจะไปได้ ทั้งๆท,ที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็วิริยะความเพียรเธอมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะชันทะวิริยะจิตตะ มีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสาใช้ปัญญาไขควรหาความจริงเป็นนั้นว่าคำสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมากคือเธอรับคำสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซนของบรรดาท่านหลายที่รับฟัง เพราะเธอไม่มีโอกาสเพียงค่งเดือนหนึ่งในสมัยก่อนได้รับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันละสี่เที่ยวมีเทปสําหรับฟังมีหนังสือสาหรับดูแต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาทพระบรรดาท่านนันหลายไม่มีความดีเพราะพรพูดแล้วว่าท่านนหลายมีความดีไปที่หน้าส่านเริน แล้วบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนได้านของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวชเพียงแค่ปรรษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทำเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างนี้จัดว่าท่านทั้งหลายเข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระทศพล เพราะนั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงราชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องความสงสัยของเราจะได้ทําจิตใจของเราให้เข้าถึงความดีเที่ม้มที่เธอกระทาแต่ก็อย่าลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จึงกระทั่งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมดไม่ปรารบความสุขที่อยู่ในโลกกวิสัยก็มี สำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีรมอย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาควันนี้ไม่สอนอะไรเพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่าน,นั้นเพราะวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วล้าต่อทีนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงใช้หลักวิชาความรู้ในมหาสติปัฏฐานสูตร และในกรรมฐาน40ที่ได้รับฟังโจทย์จำไม่ได้ฝึกฝนกำลังใจของท่านจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี